สวัสดีนักลงทุนทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปตลาดและหุ้นการบ้านประจำวันศุกร์ที่ 30 เมษายน ปี 2021 ครับ กับผมกิตแอดมินและผู้สอนเพจลุงรงทวยรวยลงทุนนะครับสำหรับตลาดนะครับ SET Index ณวันศุกร์ที่แล้วเนี่ย เขาปิดเป็นแท่งแดงยาวๆตรงนี้นะครับ โดยที่ปิดอยู่ที่ลบ 7.33 จุด หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ลบ 0.46% เลยทีเดียวครับสำหรับตลาดนะครับวันศุกร์ที่แล้วเนี่ย จากที่เห็นนะครับในคู่สมมาตรตรงนี้เราจะเห็นได้ครับว่าตลาดนะครับปิดอยู่ที่แนวรับ นะครับแนวรับอยู่ที่ 1583 ครับโดยแนวรับตรงนี้นะครับได้มีการ test อยู่หลายรอบเลยทีเดียวครับอย่างเช่นตรงนี้ครับจุดที่ 1 จุดที่ 2 ครับแล้วก็ขึ้นมาจุดที่ 3 ครับและโดนแรงขายลงมาครับและจุดนี้ครับเปิด gap มาและร่วงลงมาตรงนี้ย่อลงมาตรงนี้เป็นแท่งสีแดงเป็นจุดที่ 4 นั่นเองครับโดยผมมีมุมมองนะครับกับ ตลาดณตอนนี้นะครับว่าตลาดนะครับกำลังรอเลือกทางอยู่ครับว่าตลาดเนี่ยจะมีแนวโน้มขึ้นหรือว่าจะลงนั่นเองครับสำหรับตอนนี้นะครับที่ตลาดเลือกทางเนี่ยผมมีมุมมองนะครับว่าตลาดอาจจะนะครับอาจจะมีโอกาสขึ้นได้อีกครับเพราะว่าจาก MACD นะครับหรือ Indicator MACD ตรงนี้นะครับมีมุมมองที่ว่ามีการตัดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและ historical chart ตรงนี้นะครับเกิดเป็นสีเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับมุมมองตรงนี้นะครับผมมีมุมมองว่าแรงซื้อนะครับอาจจะเข้ามาได้ครับแต่ แนวต้านถัดไปนะครับที่จะต้องเผชิญคือตรงนี้ครับคือ 1604 ตรงนี้นั่นเองครับหรือ high เดิมตรงนี้หรือตรงนี้ครับที่เทสมาอยู่ 2 รอบครับรอบที่ 1 รอบที่ 2 และตรงนี้รอบที่ 3 ครับและโดนตบกลับ ร่วงลงมานั่นเองนะฮะสำหรับมุมมองผมนะครับผมมีมุมมองว่าตลาดอาจจะ รอเลือกทางตรงนี้ว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับถ้าขึ้นก็ติดแนวต้านตรงนี้ครับ และก็ต้องดูแนวโน้มถัดไปครับว่ามันสามารถขึ้นไปต่อได้หรือเปล่าซึ่งถ้ามีแนวโน้มขึ้นต่อไม่ได้นะครับก็จะกลับมาเทสที่ 1583 ใหม่และลงมาที่ 1570 ครับซึ่งผมมีมุมมองว่า 1570 ตรงนี้ถ้ารับไม่อยู่นะครับเราจะเห็น worst case ที่เป้าแรกตรงนี้ครับ 1503 ถึง 1525 ในโซนตรงนี้ครับซึ่งมุมมองของผมตอนนี้ผม bias นะครับว่าตลาด ในภาพระยะกลางถึงยาวเนี่ยมีโอกาสลงมากกว่าขึ้นนั่นเองครับ สำหรับหุ้นการบ้านนะครับวันศุกร์ที่เราสแกนได้นะครับในกลุ่มเราจะเห็นนะครับว่ามีการบ้านดังนี้ครับผมโดยผมจะมาเริ่มตัวแรกกันเลยนะครับก็คือหุ้น DTAC นั่นเองครับ สำหรับหุ้น DTAC นะครับสำหรับ Time Frame Day เนี่ยเรามีมุมมองว่าเขากำลังตัดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและเขากำลังทดสอบอยู่ที่ EMA 89 ตรงนี้ซึ่งต้องรออีกทีครับว่า ตรงเนี้ย EMA 89 เนี่ยจะผ่านขึ้นไปได้หรือเปล่าถ้าผ่านขึ้นไปได้นะครับมันจะเป็นในรูปแบบของแนวรับครับ ขออภัยครับเป็นแนวต้านเส้นกดนะครับถ้าสมมติว่าแนวต้านเส้นกดตรงนี้สามารถเบรกหรือทะลุผ่านไปได้นะครับผมมีมุมมองว่าหุ้นตัวนี้นะครับ DTAC ค่อนข้างสวยเพื่อที่จะไปทดสอบที่ EMA 233 ตรงนี้ที่เห็นได้ดังนี้ตรงนี้นะครับประมาณ35 บาท ประมาณนะครับอยู่ที่ 35.75 บาทตรงนี้จะเป็นแนวต้านถัดไปนะนั่นเองนะครับสำหรับถ้าเป็นเคสที่ราคาหุ้นตัวนี้นะครับสามารถเบรกในกรอบตรงนี้ไปได้เบรกกรอบแนวต้านเส้นกดตรงนี้ไปได้นะครับถ้าเบรกไปได้จะค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับและสำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับคือ MACD นะครับเป็น จากที่ได้เห็นตรงนี้นะครับก็คือเขาตัดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับมุมมองผมนะครับมีมุมมองว่าเขาค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับพร้อมทั้ง ตรงนี้นะครับ MACD และก็ RSI นะครับเป็น bullish divergence เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ bullish divergence คืออะไรก็คือ สัญญาณขัดแย้งนะครับที่ indicator MACD หรือ RSI เนี่ยมีการขัดแย้งครับมี low ที่ยกขึ้นนะครับแต่สวนทางกับราคาตลาดนะครับที่ณตรงนี้นะครับเราเห็นว่าเขาทำ high ต่ำลงนั่นเองครับตอนนี้มีสัญญาณขัดแย้งครับถ้าเกิด bullish divergence เกิดขึ้นเนี่ยจะมีมุมมองที่ว่าราคาอาจจะปรับตัวสูงขึ้นได้นั่นเองครับสำหรับมุมมองของหุ้น DTAC นะครับผมมีมุมมองว่าเราสามารถหาจุดเข้าซื้อได้ที่ตอนราคานะครับตลาดตรงนี้สามารถเบรกกรอบแนวต้านเส้นกดตรงนี้ได้นั่นเองครับหรือประมาณอยู่ที่ 33.25 ถ้าเบรกขึ้นไปได้แล้วยืนอยู่นะครับจะไปรอขายอยู่ที่ 35.75 บาทเป็นเป้าแรกนั่นเองครับสำหรับหุ้น DTAC ต่อไปครับหุ้นตัวต่อไปก็คือหุ้น KGI นะครับผมหุ้น KGI สำหรับหุ้น KGI Security นะครับสำหรับ Time Frame Day เนี่ยมีแท่งเทียนเขียวที่ยาวมากเลยครับ หรือวันศุกร์ที่ปิดล่าสุดนะครับบวกอยู่ที่ 12.45% เลยทีเดียวซึ่งผมมีมุมมองว่าหุ้นตัวนี้นะครับถ้าเราตี แนวต้านนะครับเส้น ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ครับว่าล่าสุดเนี่ยเขาเบรกแนวต้านตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหรือ 4.78 ตรงนี้นั่นเองครับซึ่งเบรกไปแล้วนั่นเองนะครับแต่มุมมองถัดไปนี้ครับ เราจะต้องไป ทดสอบตรงนี้ครับสำหรับหุ้นตัวนี้ ทดสอบที่ไฮเดิมนะครับที่ 5.30 บาทซึ่งผมมีมุมมองว่าถ้าทะลุกรอบ 5.30 บาทตรงนี้ไปได้นะครับจะค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับและ ผนวกกับ MACD นะครับที่ตัดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับสำหรับหุ้น KGI ตัวนี้ผมมองว่าค่อนข้างสวยครับแต่ถ้าจะเล่นได้ รอครับรออย่างเดียวครับว่า 5.30 ตรงนี้สามารถเบรกขึ้นไปได้หรือเปล่านั่นเองครับถ้า เบรกขึ้นไปได้นะครับหุ้นตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับเพื่อไปทดสอบนะครับ แนวต้านตรงนี้อีกทีครับ ประมาณ 5.6 นั่นเองครับสำหรับไฮเดิมนะครับตอนตลาดเปิด นั่นเองนะครับผมสำหรับหุ้น KGI ครับมุมมองที่ว่าต้องเบรกแนวต้านที่ 5.30 ไปให้ได้ก่อนครับถึงจะสวยนั่นเองครับต่อไปครับเป็นหุ้น LHFG ครับ สำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ ถ้าเรามาลองตีเป้ากันนะครับสำหรับตีเป้าฟีโบนะฮะ ผมมีมุมมองที่ว่านะครับเราจะเผชิญกับแนวต้านประมาณ 1.45 ก่อนครับ สำหรับหุ้น LHFG นั่นเองนะฮะเราจะรอเจอแนวต้าน 1.45 ตรงนี้นะครับซึ่งจะรอทดสอบอยู่ไกลๆเลยทีเดียวครับอยู่ประมาณ 25 สตางค์ตรงนี้ซึ่งหุ้นตัวนี้นะครับความสวยของมันก็คือ โลยกขึ้นครับ เป็นขาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วในระยะสั้นนะครับตรงนี้ และอีกอย่างนะครับ EMA ตัดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วและ MACD RSI นะครับอยู่ในเกณฑ์ค่าที่ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับผมมีมุมมองว่าสามารถรับซื้อได้ครับแต่แนวต้านถัดไปที่จะต้องเผชิญเจอนะครับจะเป็นช่วงประมาณ 1.30 นะครับที่จะต้องเบรกผ่านไปให้ได้ครับถ้าเบรกตรงนี้และยืนอยู่ไปให้ได้นะครับ จะค่อนข้างสวยเพื่อไปทดสอบอีกที 1.45 ตรงนี้นะครับสำหรับหุ้น LHFG นะครับสามารถถัวเฉลี่ย ขึ้นได้นะครับถัวเฉลี่ยซื้อขึ้นได้นั่นเองนะครับเพราะว่า Risk ต่อ Reward เนี่ยค่อนข้างคุ้มเลยเพราะว่าตอนนี้นะครับราคาอยู่ใกล้ๆกับ แนวรับนั่นเองนะครับแนวรับใน Channel ตรงนี้นะฮะที่ตีเป็นขาขึ้นตรงนี้ถ้าเขาหลุดลงมาปิดต่ำกว่าแนวรับตรงนี้นะครับก็สามารถคัดทิ้งได้ทันทีครับซึ่งจะค่อนข้างเจ็บน้อยครับเพราะว่าสามารถคัดได้ที่ประมาณ 1.16 ถึง 1.15 ครับ ซึ่งจะเป็นจุด cut ของเรา นั่นเองนะครับสำหรับหุ้น LHFG นั่นเองนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ ต่อไปครับเป็นหุ้น MSC นะฮะ ขออภัยครับ อันนี้เป็น MSC เป็นของหุ้น Set Microsystem สำหรับหุ้น MSC นะครับ ผมมีมุมมองว่า ตอนนี้เขาผ่าน เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ 233 และ 89 ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และ ความสวยของมันก็คือตอนนี้ราคาแท่งเทียนนะครับ อยู่เหนือ Indicator EMA ทุกเส้นของเราแล้วนะครับ ได้แก่เส้น 10 20 89 และ 233 นั่นเองครับ ตอนนี้นะครับสำหรับหุ้น MSC นะครับ มีมุมมองอย่างเดียวครับว่าสามารถเบรก กรอบตรงนี้ไปได้หรือเปล่าครับ ที่ 6.75 ครับ ซึ่งถ้าใครนะครับต้องการรีบเล่นหรือเล่นเลยนะครับ สามารถรับซื้อแบ่งไม้ซื้อตรงนี้ได้ครับ เพื่อไปรอขาย Take Profit นะครับที่ 6.75 ก่อนนะครับ ซึ่งถ้า 6.75 ตรงนี้นะครับ สามารถผ่านไปได้ สามารถ follow buy ได้อีกไหม นะครับ ค่อนข้างสวยเลยสำหรับหุ้น MSC นะครับผม ต้องรออีกทีครับว่า 6.75 บาทตรงนี้ แนวต้านตรงนี้สามารถผ่านไปได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ ต่อไป พอร์ตครับ PORT สำหรับหุ้นพอร์ตตอนนี้นะครับ ผมมองว่า ยังกำลังติดแนวต้านอยู่ครับ โซนตรงนี้ 3.28 ครับ 3.26 ครับ ถึง 3.28 ตอนนี้กำลังติดแนวต้านตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่งผมมีมุมมองว่ารอผ่าน ไปได้ก่อนครับ ถ้าเราตีเป็นเส้นกดตรงนี้ รอผ่านเส้นกดตรงนี้ไปให้ได้ก่อนครับ ถึงจะค่อนข้างสวยนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ PORT Port นะครับ ผมมีมุมมองว่ารอ ผ่านแนวต้านเส้นกดไปให้ได้ก่อนครับ อยู่ที่บริเวณ 2.6 เป็นต้นไป ถ้าเบรกกรอบนี้ไปได้นะครับ สามารถ follow buy ได้ถ้าเขายืนอยู่นั่นเองครับสำหรับหุ้นพอร์ตตัวนี้ และ รอไปขายระยะสั้นอีกทีนะครับ ตามกรอบนี้ครับ ที่ 3.56 ได้ ระยะสั้นนะครับสำหรับหุ้นพอร์ตตรงนี้ นั่นเองครับ ต่อไปนะครับหุ้น PSTC สำหรับหุ้น PSTC นะครับ เราลองมาตี Fibo กันก่อนครับ สำหรับหุ้น PSTC นะครับผมมีมุมมองว่าตอนนี้กำลังรอเลี้ยงครับ ให้ผ่านกรอบตรงนี้ไปได้ก่อนครับ กรอบระยะสั้นตรงนี้ครับประมาณอยู่ที่ 1.96 นั่นเองครับและรอให้ผ่านตรงนี้เป็นด่านที่2นะครับ ที่ประมาณตรงนี้ 2.5 ครับ 2.05 นั่นเองนะฮะสำหรับถ้าหุ้นตัวนี้นะครับ PSTC ถ้ามีมุมมองที่ว่าสามารถผ่าน คู่สมมาตรตรงนี้ไปได้นะครับแนวต้านตรงนี้ 1.96 กับ 2.05 ตรงนี้ไปได้นะครับผมมีมุมมองว่าจะค่อนข้างสวยนั่นเองนะครับตอนนี้กำลังติด เส้นค่าเฉลี่ย 233 อยู่ครับซึ่งถ้าตอนนี้นะครับสามารถเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ยค่อนข้างสวยครับเพื่อไปรอ Take Profit อยู่ที่ประมาณ 2.05 หรือ 2.04 เนี่ยครับประมาณตรงนี้ซึ่งจะค่อนข้างสวยครับถ้าเบรกขึ้นไปได้จะค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับสำหรับหุ้นตัวนี้แต่ก็ต้องรอดูงบอีกทีครับว่างบเป็นยังไงบ้างสำหรับงบการเงินนะครับที่ โปรแกรม TradingView นะครับก็จากที่เห็นนะครับก็คือกำไร ขั้นต้นนะครับลดต่ำลงนั่นเองครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นครับว่าไตรมาสนี้นะครับสามารถฟื้นฟูได้หรือเปล่านั่นเองครับสำหรับหุ้น PSTC ณตอนนี้นะครับก็รอให้เบรกแนวต้านไปให้ได้ก่อนครับถึงจะสวยนั่นเองครับถ้าให้คุ้มๆนะครับก็คือเบรกแนวต้านประมาณ 2.04 ตรงนี้ไปให้ได้นะครับถึงจะค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับสำหรับหุ้น PSTC ต่อไปครับ SPRC ครับ สำหรับหุ้น PSPRS PSPRC นะครับขออภัยฮะสำหรับหุ้น SPRC ตัวนี้นะครับผมมีมุมมองว่า รอครับรอผ่านแนวต้านที่10 บาทไปให้ได้ก่อนนะครับถึงจะค่อนข้างสวยสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้ที่สวยแล้วก็คือ EMA นะครับที่10 วันกับ20 วันตรงนี้ตัดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วและ confirm ว่ากำลังขึ้นอยู่ครับและ MACD นะครับก็ตัดขึ้นในโซนใกล้ศูนย์นะครับแต่ถ้าให้สวยกว่านี้นะครับคือเส้นตรง MACD ตรงนี้นะครับสามารถยืนเหนือศูนย์ขึ้นไปได้เนี่ยค่อนข้างสวยเลยครับแต่มุมมอง สำหรับแท่งเทียนนะครับรอผ่าน10 บาทไปให้ได้ก่อนครับถึงจะสวยและ follow buy ตามได้นะครับนั่นเอง และแนวต้านถัดไปนะครับผมมองที่ 11.55 บาทตรงนี้นะครับถ้าผ่านไปได้ถือว่าสวยมากๆครับ ถ้า ผ่านตรงนี้นะครับ 10 บาท รอแนวต้านตรงนี้นะครับ รอทดสอบถ้าผ่านทดสอบตรงนี้ไปได้จะค่อนข้างสวยเลยครับ แต่รอผ่านตรง 10 บาทให้ได้ก่อนนะครับสำหรับหุ้น SPRC นั่นเองครับสำหรับมุมมองการวิเคราะห์ของผม ต่อไปครับหุ้นสุดท้ายแล้วนะครับคือ TNITY สำหรับหุ้น TNITY นะครับ มุมมองล่าสุดนี้ เปิดแก็บขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือเราสามารถดูได้จากตรงนี้ครับที่ผ่าน แนวต้านเส้นกดตรงนี้นะครับ ถ้ามองในภาพนี้นะครับ ผ่านแนวต้านเส้นกดเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ ตรงนี้ครับ ถ้าเราวางกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับหุ้น TNITY สำหรับตอนหุ้น TNITY ตอนนี้นะครับ ที่เปิดแก็บมาได้เนี่ยค่อนข้างสวยเลยครับ ล่าสุดเนี่ยบวกไปที่ 8.40% ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับหุ้นตัวนี้ MACD นะครับ ตัดขึ้นเหนือศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และ RSI อยู่ในค่าที่ 63.47 ถือว่าค่อนข้างสวยอีกเช่นเดียวกันครับ แต่สำหรับมุมมองแท่งเทียนนะครับ แนวต้านย่อยถัดไปนะครับ จะอยู่ที่ 6.85 บาท ถ้าผ่าน 6.85 บาทตรงนี้ไปได้ ถือว่าสวยมากครับสำหรับหุ้น TNITY ครับผมสำหรับหุ้น TNITY ก็ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าจะซื้อแล้วรอ cut loss นะครับ ผมมีมุมมองว่า สามารถตีแนวต้านเส้นกดตรงนี้ไปได้ครับ แนวตรงนี้นะครับจะเป็นแนวรองรับแรกครับ และหรือว่าเราสามารถ ใช้เส้นนะครับ เส้นแนวต้าน up trend ตรงนี้เป็นแนวรับ ที่จะรอ cut loss ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้า แท่งเทียนนะครับมี การปรับตัวลดลงนะครับ ต่ำลงเรื่อยๆ และหลุดนะครับ แท่งเทียนตรงนี้แนวต้านตรงนี้ไปได้นะครับ แนวรับขออภัยครับ ถ้าหุ้น TNITY นะครับ สามารถ ถ้าเขา ทำท่า ปรับตัวต่ำลงนะครับ และหลุดแนวรับเส้นนี้ไปได้ ถือว่าค่อนข้างไม่สวยครับ รอดูนะครับว่าสามารถมีแรงกระชากขึ้นกลับมาได้หรือเปล่า ถ้ามีแรงกระชากขึ้นกลับมาได้ ถือว่าสวยครับ สามารถ run ได้ต่อ run กำไรได้ต่อนะฮะ แต่ถ้า ไม่มีแรงซื้อกลับขึ้นมาได้นะครับ ถือว่าควรต้อง cut loss ทันทีครับ แต่มุมมองภาพระยะนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยครับ ซึ่งรอผ่าน 6.85 บาทไปได้ก่อนครับ สามารถ follow buy ตรงนี้ซื้อไปได้ นะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยเลยครับสำหรับหุ้น TNITY ตัวนี้ นั่นเองนะครับ และกำไรขั้นต้นตรงนี้นะครับ ก็ปรับตัวสูงขึ้นมาโดยตลอดสำหรับหุ้น TNITY ตัวนี้สวยเลยครับสำหรับมุมมองของผม กลยุทธ์สำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ ผมมีมุมมองว่า 6.85 บาทเนี่ยรอผ่านไป confirm ให้ได้ก่อนละกันครับสำหรับหุ้นตัวนี้ถ้าผ่านและเบรกกรอบตรงนี้ไปได้และยืนอยู่นะครับ สามารถ follow buy ตามได้นั่นเองครับสำหรับหุ้น TNITY ครับ ก็สำหรับการวิเคราะห์หุ้นและสรุปการบ้านนะครับ ของวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ